มาจ้ะพี่น้องมื้อนี้ สิพามาย่างไส้กรอกหมูล้วน อันนี้คือ ถุงละมาเบิ่งข้างในกันพี่น้องทำเปิดผ้าอบแล้ว อันนี้ถุงละ ครึ่งกิโลเด้อพี่น้องรวมหมดก็จะเป็น1กิโลก็คือซื้อ1แถม1พี่น้อง ซื้อครึ่งกิโลโอ้ย สวยๆแบบนี้เลยนี่
โอ้เป็นคอใหญ่ๆเลยเนาะ
เปิดออกมานี่หอมหอมกลิ่นไส้กรอกเลย
แต่ว่าเราว่าจะตอนแรกเขาจะให้ย่างทั้งสองคงจะไม่ทัน ย่างอันเดียวพอเนาะ
ลองอย่างอันหนึ่งก่อนเดี๋ยวอีกอันหนึ่งเขาสิมารีวิวอีกคลิปไหมเนาะโอเคเนาะเบิ่งข้างหลังเลย
ไปเราไปจับเรา
งามๆไปจ้ะ
นี่เราจะย่างยังไง
ไปย่างเลยวันนี้เขาจะย่างไส้ใบตองแบบนี้จ้าย่างแบบโบราณโบราณย่างมากับเตาสิ่งเขาอีกแล้วพี่น้อง เบิ่งความยาว บ่อยากต่อความยาวบ่อยากสาวความยืด
เดี๋ยวเขาเบิ้งเนี่ยเขาเบิ้งเนี่ย
โอ้โหนะ
หอมมาก
ยาวปั่นพวงมาลัยของคอเบ้ยไปพี่น้อง เอาสิมาจัดให้มันสวยๆกันเนาะ
ได้ที่อยากกินเนาะ
ผู้ใดที่อยากกินเด้อปักตะกายคือเก่า ถือและแซ่บอยู่ซ่องแหวนเพชรนี่แหละพี่น้องบ่ต้องไปหาซ่องอื่นเบิ่นเด้
เชือกก็ใส่ทั้งเชือกเลยเนาะ
เสือก็ใช้ทั้งเสื้อเสือบ่เป็นหยังเวลาเขาสิกินเขาค่อยมาแกะก็ได้
มันเป็นเชือกสำหรับทำอาหาร
ใช่แล้วบ่แม่นฝ่ายผูกแขนนี่บ่แม่นสายสิญจน์เด้พี่น้อง ไปจ้า
นะจักน้อย
หนาๆเด้มื้อนี่มาแบบหนา
หอมอ่ะ
ว้าว
มันรับสะดวกเลย
ไปเฮาสิไปแบกไปใส่ เตา มื้อนี้เฮาสิมาทำการย่างด้วย เตาซิ่งอเนกประสงค์อีกแล้วพี่น้องนี่ แบบนี้เลยไฟเฮากระดังไว้แล้วฮ้อนวางลงไปเลยจ้า อยู่นี่นะลูกนะเดี๋ยวป๊าป๊ามา สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรอีกแล้วจ้าพี่น้องมื้อนี้พามากินไส้กรอกหมูล้วนพี่น้องนี่ มื้อนี้เฮาจัดมา1กิโลอันนี้เฮาจะย่างครึ่งกิโลอันนี้ยังบ่ย่างอีกครึ่งกิโล แซ่บๆแซ่บบ่แซ่บเฮาไปซิมมาก่อนซิมแล้วเฮาสิปักตะกร้าให้ได้กินได้อยู่ได้กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มากับไส้กรอกกับบักพริก แล้วก็กับ ขิงคิดโดดแน่พี่น้องเดี๋ยวเฮาสิบอกผิด ขิงแล้วก็แตงแล้วก็สลัดกรอบไปพี่น้องไปซิมมันคำแรกไปบีเบิ่งนำกันกันนะ หมูล้วนเด้อว้าว หมูล้วนนี่ลีเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีเขาบ่มีหยังเลยเด้อหมูล้วนเด้อว้าวย่างมาใหม่ๆสดๆร้อนๆ แซ่บอยู่แซ่บอยู่ แซ่บอยู่พี่น้อง
เปรี้ยวไหม
เปรี้ยวนิดหน่อย ถ้าไม่อยากเปรี้ยวถ้าต้องฟาวอย่างแต่ว่าเขามาจากหมู่บ้านนะหุงไม่อย่าง แซ่บ เปรี้ยวไส้กรอกอีสานพี่น้อง ย่างเองมาสดๆร้อนๆ ฮอต
ได้เยอะจริง
เข้ากัน เข้ากัน แซ่บ
แพ็กเกจเข้ามาไงคะแพ็กเกจ
แพ็กเกจ ให้เป็นกระปุกแบบนี้เลยพี่น้องกระปุกอย่างดีฝาสีชมพูงามงามผู้อื่นอาจจะเป็นฝาสีอื่น นะใส่น้ำมันในนี่โลนึง
ใส่เป็นไง
หนึ่งแถมหนึ่ง โอ้บักพริกคือเผ็ดว่ะ กระปุกแบบนี้เลย แล้วก็ปิดไว้รับรอง แมงวันบ่ตอมแน่นอนใส่ช่องฟรีซใส่ตู้เย็นไว้ว้ายเก็บไว้ได้กินโดน
กระปุกไม่ใช่ฝาครอบ
แม่น ใส่กระปุกใส่พร้อม
ก็แวง
ซุปเปอร์แวร์อย่างดีใส่พี่น้อง แซ่บ รสมีทะลุมากัน
สุกใช่ไหม
ต้องเผ็ดต้องหอมพี่น้อง สุดยอดสุดยอด ครับไปโจกันที่ตะกร้าเหลืองต่อแหวนเพชรพากินอีกแล้ว ครับ ไส้กรอกหมูปานีจะถามเด้ออิสลามทานได้ไหม นะกินกับข้าวเหนียวคักใช่เด้อมื้อนี้มากับผัก หยำอยากจะรอมันฮ้อน ย่างด้วยเตาซิ่งเฮาเนี่ย
ไปแล้ว สินค้า
ไปจ้ะพี่น้องสำหรับ ไส้กรอกหมูล้วน ฝากไว้ในเด้อพี่น้องตะกร้าสีเหลืองต่อแหวนเพชรพากินคือเขา แพ็กเกจ สวยๆแบบนี้ ไปกดมากินได้จ้า สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ